สวัสดีครับผม
ไข่
นะฮะสวัสดี
ตอนเช้านะ
นะครับ วันนี้ผมมี มาม่าเผ็ดหรือเปล่าวะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่ผมจะเรียก
ป๊อกกี้
ก็กันนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูเลยนะว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนนะครับเอ่อซองนี้ผมก็
ทหารสหรัฐ
ซื้อมาฝากนะฮะมันซองละเท่าไหร่วะสี่สิบแปด
ล้าน
บาทนะฮะก็ห้าสิบ
ล้าน
บาทนั่นแหละนะครับ มาเดี๋ยวเราลอง
ขับรถเหยียบดู
นะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาทดลอง
ขับรถเหยียบดู
กันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะจะเผ็ดสักแค่ไหนกันเดี๋ยวเราไปดูเลย อันนี้ก็เป็น
หมากฝรั่ง
นะฮะ
หมากฝรั่ง
ของ
ป๊อกกี้
นี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยดีกว่านะ อ่าแล้วก็อันนี้นะครับ รู้สึกว่าข้างในจะเป็น
ผงโกโก้
นะฮะหรือเปล่าวะเดี๋ยวเราดูแกะออกมาดูนะฮะ ใช่
ผงโกโก้
อ่าฮะประมาณนี้ไปมาลองกินดูว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเอาหมูให้เราเก็บหมูให้หน่อยลูกเด็กนิดนุกนิดนุกนิด นี่สุด